รอก่อน มา สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ศาลเจ้าเมืองครับวันนี้เราจะมาไหว้ศาลเจ้าเมืองครับ
เจ้าเมืองคนแรกของอำเภอพยัคฆ์ครับ
ใช่ครับและนี่คือต้นค้างคาวครับ
เทปมา นี่ครับ เจ้าเมืองพยัคฆ์ครับ พระยาศรีสุวรรณวงศาท้าวเดชรัตนวงศวัสดิ์ นะครับรศสิบแปดถึงรศสิบหก นะครับ ประวัติศาสตร์
เรามาดูต้นไม้ประแห่งประวัติศาสตร์กันเถอะครับ
ท่านผู้ชมตามมาเลยครับ
อันนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับนี่
อืม พาเชฟมา
ผมก็ไม่เคยมานี่
ครับ
นี่ครับต้นค้างคาวครับต้นไม้แห่งประวัติศาสตร์
ค้างคาว คาวยักษ์
นี่ต้นค้างคาวต้นไม้แห่งประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้คืออะไรพ่อ พ่อครับ
อ่า เขาเรียกเกาะเวลามีเรื่องมีราวเขาตีเกาะ เวลาเกิดเหตุ
อ๋อ แล้วตอนนี้ยังมีแล้วตอนนี้ยังมีคนตีอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
อืม
นี่ครับ
เรามาไหว้กันครับ
ดูนะครับ
ทำไม
สาธุสาธุสาธุ นะครับ ประวัติ
อันนี้เป็นอะไรนะครับพ่อ
เห็นให้
พร้อมนะ
ให้เห็นข้างบนเลยนะ
พร้อมนะสามสองหนึ่ง โอเค นะครับต้นค้างคาวก็มีสองต้นนะครับ มาต่อเลย นะครับต้นค้างคาว
ไหนครับ
ต้นค้างคาวมีสองต้นครับพ่อ
ต้นค้างคาวมีสองต้นนะครับตั้งแต่ตั้งเมืองพยัคฆ์นะครับสองต้นนี้ครับ
ยังไม่ ยังไม่แก่เลยครับ
ตั้งแต่ตั้งเมืองพยัคฆ์สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับ
ยังไม่แก่เลยครับ หรือว่าอายุยังน้อย พยัคฆ์ล้ำลุกสำนึกถึง อีสานแผ่นดิน ที่สิ้นคนทำ อ๋อ คำคมใช่ไหมพ่อ
อืม
แล้วส่วนใหญ่คนมาที่นี่บ่อยไหมพ่อ
ก็มาเขาก็จัดงานอยู่
มีงานอะไรบ้าง ทำไม
อ่ะวันนี้ก็มากราบ ศาลเจ้าเมืองนะครับก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะครับเชฟ
เดี๋ยวเราก็จะขี่จักรยานกลับที่สนามกีฬากลางกันต่อนะครับ
ครับเราก็จะไปเตือนภัยกันต่อนะครับ
ครับ
แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ